โอ้ท่านผู้ชม ผมกะว่าจะไปตกปลาโซนไอโซนด้านบนนะฮะ ดูฮะ แล้วด้านบนฮะ น้ำมันแห้งหมดเลยฮะ นี่ขนาด นี่ขนาดเป็นช่วงหน้าฝนนะครับเนี่ย น้ำแห้งหมดเลย น่าจะเป็นเพราะว่าเขาทำนากันเนาะ เขาทำนาแล้วทีเนี้ย เขาปล่อยน้ำเข้าที่นานะครับ น้ำฝั่งนี้ก็เลยแห้งนะฮะ อันนี้ น้ำตรงนี้แห้งเลย ส่วนบนก็ยังมีน้ำอยู่นะฮะ แต่ว่ามันจะมีเป็นช่วงๆนะครับ เนาะ แต่ตรงเนี้ย มันยังมี มันยังมีที่ให้ตกปลาอยู่ เดี๋ยวตอนเช้าๆเนี่ยผมจะตกใหม่นี่แหละ ใหม่เดิมๆนี่แหละ นะครับ มีปลาหลายชนิดอยู่ครับ เนี่ยเนี่ยเห็นลอยไปมาเลย เดี๋ยวผมจะตกแถวๆนี้นะครับ เนาะ โอเคนะครับ ไปไปลุยกันท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะไปเก็บสัมภาระที่กระท่อมไปนาผมก่อนนะฮะ ไป โอเคครับ ตอนนี้ขึ้นมาถึงที่นาแล้วครับ อยู่กันน้าสองคนนะน้าชานะครับ เดี๋ยวจะเก็บสัมภาระก่อน เนี่ยวันนี้เอาแก๊สปิกนิกมาด้วยครับ นี่ ทำกับข้าว นี่ครับคันเบ็ดตกปลาครับผม ฝรั่ง อืมนะมาฝรั่ง เอา มาม่า แล้วก็มีดเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้ใช้นะฮะนี่ครับ มีดสวยเลยครับ เดี๋ยวผสมอาหารปลาก่อนครับ อาหารปลาที่เราใช้วันนี้ก็คือนี่ครับ สูตร อ่า อันนี้มันน่าจะเป็นอ่าอะไรนะ เหมยเขียวผสมกับรำนะครับ อืมนี่ครับ หอมมากครับ แล้วก็ต่อด้วยขนมปัง ขนมปังนี่ครับ มอคิสนะฮะ สองแผ่นนะผม เลฟยะ สองแผ่น ใส่ลงไป เห็นไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปื๊ด อืม <laughs> อือหือกลิ่น ดูครับ หอมมาก เดี๋ยวค่อยไปผสมน้ำไอ้ในลำธารอีกทีหนึ่งนะครับ เอาไว้ตก โอ้ โอเคครับผม ตัวแรกได้แล้วครับพี่ๆนะนะนี่ครับไซส์กำลังสวยครับผม ปลาแก้มช้ำนะฮะดูครับ นี่ฮะ สวยๆแล้วครับนี่นี่ ตัวแรกนะครับผม โอเคครับผม นี่ครับ โอ้ย นี่ครับได้อีกตัวแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้ผมต้องปล่อยไปนะครับดูครับมันมีตรงหางมันเห็นไหมครับเหมือนมีคนมาช็อตปลานะเห็นไหมเนี่ยเนี่ย ตรงข้างหลังนี่ครับ ผมว่ามันโดนช็อตแน่เลยปลาอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหมรอยเนี่ย ตัวนี้ผมปล่อยไปนะเพราะว่าหางมันโดนช็อตนะฮะ หากินกันแบบอ่าหากินแบบถูกวิธีเถอะครับมันจะได้ยั่งยืนเนาะไม่ใช่ว่า ช็อตปลาอะไรพวกนี้ปลามันบางทีมันไม่ตายมันก็เป็นแผลนะครับเนาะแล้วมัน ขยายพันธุ์ต่อไม่ได้เนี่ย หาแนะนำว่าหากินแบบถูกวิธีดีกว่านะมันยั่งยืนกว่านะครับผม โอ้โห โอเคท่านผู้ชมครับได้อีกตัวแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ คันที่ผมใช้นะครับวันนี้ใช้ของ weebass นะ weebass ของคันตกกุ้งนะถ้าใครสนใจนะครับสามารถกดสั่งได้ใน ลิงก์ที่ผมแปะไว้เลยนะครับนี่ครับ โอเคครับแจ่มเลยครับ อุ้ยหลุด หลุดหลุดหลุดวัดเบาไปหน่อยครับ ผมวัดเบาไปหน่อยครับหลุดเลย โอเคครับ โอเคครับ ได้อีกหนึ่งตัวแล้วครับนี่ครับ ไซส์สวยแล้วครับ นี่ครับ นี่ไซส์สวยแล้วครับผม สุดยอดครับ เมื่อกี้ผมเจอปลากั้งเลยฮะปลากั้งตัวใหญ่แล้วนะผมก็เลยไปจัดไส้เดือนมาครับนี่ฮะ จัดไส้เดือนมาสองเส้นฮะ เดี๋ยวปลากั้งเจอผมแน่ครับดูดู เดี๋ยวผมจัดให้นะฮะ อุ้ยหลุด อุ้ยมันหลุดอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตะขอก่อนนะฮะตะขอมันเล็กไปตะขอตกสลิดเนี่ยมันเล็กไปเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตะขอก่อน ตัวมันค่อนข้างอ่าค่อนข้างใหญ่นะครับปลากั้งเนี่ย ปรับเป็นตะขอเบอร์ใหญ่แล้วนะฮะ ตอนนี้มีลุ้นแน่ มันดึงไปแล้วท่านผู้ชมครับ อุ๊ย เฮ้ย นี่ไง <laughs> เห็นไหมครับ พอเปลี่ยนตะขอปุ๊บเรียบร้อยครับปลากั้งครับผม นี่นี่นี่สวยงามตามท้องเรื่องครับผม แจ๋วครับ ตัวไซส์กำลังสวยเลยนะครับเนี่ย นี่เลยครับ ผมเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว อยู่ฝั่งนี้ครับ อยู่ฝั่งนี้ อุ้ย อุ้ยหลุด อุ้ยหลุดท่านผู้ชม อุ้ยนึกว่าจะได้ตัวแล้วเชียวหลุดครับผม อุ้ยนิดเดียวเองเมื่อกี้ โอเค ได้อีกหนึ่งตัวแล้วครับ ดูครับ ตัวนี้ตัว ตัวนี้ตัวเล็กครับ ไซส์เล็กมาก โอ้โห กลืนสุดเลยอะ ป๊าด กลืนลึกแบบนี้น่าจะไม่รอดครับ ดู ตัวเล็กแบบนี้ก็กินครับ ไส้เดือนครับ สุดยอดเลยครับ โอเคครับผม ภาคเช้าก็คงต้องจบการตกปลาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวไปไปดูบรรยากาศกินข้าวนะครับ ด้านบนกระท่อมนะครับผม ไม่ใช่ด้านบนกระท่อมนะที่กระท่อมไปนานะครับ ยังไงก็ถ้าชื่นชอบนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับไปเราไปกินข้าวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายผมจะไป อีกหนึ่ง อี พี อีกหนึ่ง อี พี น่าจะเป็นการดำปลานะครับ ก็คือดำด้านล่างนั่นเลยครับ ไปหาหมายดีๆ ไปครับไป โอเคนะครับ ก็ อาจจะสงสัยกันนะว่าผมใช้ อะไรนะ แก๊ส อะไรนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแก๊สซาลาเปานะครับเนาะ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวหัวเตามันนะครับเนาะที่เชื่อมกับแก๊สซาลาเปา ซึ่งหาซื้อได้นะครับ ถ้าสนใจก็ กดตามลิงก์ที่ผมวางไว้ได้เลยนะครับ เอาไว้ใช้แบบปิกนิกหรือว่าอะไรพวกนี้ฮะ ใช้ได้ดีเลยครับ ใช้ได้ดีมาก ผมก็ใช้อยู่ครับ อันนี้ใช้มา ต้มมาประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วนะครับ ยังไม่หมดเลยครับเนาะ ต้มพวกมาม่าทอดไข่อะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าอันนี้ขนาดน่าจะสองร้อยสามสิบกรัมนะครับผมยี่ห้อ อ่าแบ็คเดียนะครับผมเนาะ สามารถสั่งซื้อกันได้ครับ มาม่าเราได้เวลากินนะครับ บรรยากาศดีๆแบบนี้หาได้ที่ไหนครับเนี่ยที่บ้านเนี่ย นี่ครับมามากินกันครับ บรรยากาศดีครับผม โต้พี่ มาม่าอ๋อมาม่า